สวัสดีครับเจอกันนะฮะวันนี้นะครับอัดมีรถตักล้อยางนะครับผมขนาด หนึ่งจุดสอง คิว มาให้นำให้ชมกันนะครับลูกค้าครับซึ่งเจ้าตัวนี้นะฮะก็จะเป็นรถตักของยอ KOMATSU นั่นเองตามชื่อต้นคลิปของเราเลยนะครับเป็น KOMATSU รุ่น WA หนึ่งร้อย รุ่น หก นั่นเองนะครับลูกค้าอ่ารุ่น หก เป็นรุ่นตรงศูนย์ KOMATSU บางกอกไทยแลนด์บ้านเราณปัจจุบันตอนนี้เลยซึ่งแน่นอนด้วยความที่เขาเป็นรุ่นใหม่ขึ้นมาอย่างนี้นะลูกค้าครับพวกเครื่องยนต์ของเขาเนี่ยเขาก็จะใช้งานเป็นเครื่องยนต์ common rail ตัวใหม่ขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับซึ่งแน่นอนด้วยความที่เป็นเครื่องคอมนะลูกค้าพวกการทำงานการตอบสนองของเขาอัตราการกินน้ำมันของเขาเนี่ยก็จะทำได้ดีนะฮะทำงานไวขึ้นแล้วก็ประหยัดน้ำมันมากยิ่งขึ้นกว่ารุ่นเก่านั่นเองนะครับนี่นะฮะมาพร้อมกับสเปคยางตันแบบนี้นะครับใช้งานกันยาวๆได้เลยท่านใดที่หารถเอาไปใช้ในโรงงานรีไซเคิลโรงแก้วนะฮะหรือว่าพื้นที่ที่มันมีแบบหินแหลมเยอะเนี่ยนะฮะบอกได้เลยว่าเจ้าตัวนี้เนี่ยตอบโจทย์แน่นอนนะฮะใช้ได้เรื่อยๆเหมือนโฟล์คลิฟต์เลยจนกว่ายางจะหมดแล้วค่อยเปลี่ยนได้เลยนะครับนี่ดีมากยางตันนะครับนี่นะฮะมีตัวนี้ด้วยนะฮะ Quick Switch นะฮะเอาไว้สำหรับเปลี่ยนอุปกรณ์นะเผื่อหน้างานท่านใดแบบว่ามีอุปกรณ์หลากหลายมีเป็นงา มีเป็นปากคีบอะไรอย่างนี้เนี่ยก็สามารถใช้ตัวนี้ได้ด้วยนะครับอ่ามันเป็นตัวเขาเรียกว่าไงระบบ A-Lock นะฮะเอาไว้เปลี่ยนตัวบุ้งกี่ของเราเนี่ยเป็นอุปกรณ์อย่างอื่นได้สะดวกสบายมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับนี่ดีมากๆนะครับอ่าพร้อมลุยพร้อมลุยบุ้งกี่สวยนะฮะมาเนื้อเต็มแบบนี้เลยเป็นบุ้งกี่ขนาด หนึ่งจุดสอง คิวนะครับนี่นะฮะพร้อมลุยพร้อมใช้นะครับอ่ะเดี๋ยวไปดูเครื่องยนต์กันหน่อยในส่วนของเครื่องยนต์นะฮะตัวนี้นะครับเขาจะใช้งานเป็นเครื่องยนต์สี่สูบเทอร์โบนะครับลูกค้าแล้วก็ในส่วนของรหัสเครื่องของเขาเนี่ยเขาจะเป็น KOMATSU สี่ ดี เก้าห้า แอล นั่นเองนะครับนี่ให้ดูใกล้ๆนะครับ นะครับ ฝั่งหัวฉีดนะครับหล่อๆสวยๆนะครับตัวนี้นะครับนี่นะฮะไม่ธรรมดานะฮะนี่นะครับมีเวทถ่วงท้ายเสริมมาให้เลยนะบอกได้เลยว่าดีมากๆเพราะว่าเวลาตักใช้งานทำงานในลูกค้า balance ของเขาเนี่ยจะทำงานได้นิ่งมากยิ่งขึ้นแล้วก็ปลอดภัยมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับเป็น rare item นะนานๆจะมีทีนะครับแต่ว่าตัวนี้ก็มีติดมาให้นะครับนี่พัดลมด้านหลังเป็นพัดลมไฮดรอลิกแบบใหม่ความรอบจะหมุนเร็วขึ้นแรงขึ้นตามความร้อนของเครื่องยนต์นะครับอ่ะโอเคมาดูเครื่องยนต์อีกฝั่งหนึ่งกันต่อนะครับอันนี้ฝั่งเทอร์โบนะฮะ ครับ แรงควิกนะฮะ นี่จุดรั่วซึมไม่มีนะครับผมแล้วก็พวกเสียงเครื่องการทำงานของเครื่องยนต์ของเขาเนี่ยก็ทำงานได้นิ่มแน่มนะฮะนิ่มขออภัยลิ้นพันนิ่มแน่นและก็เงียบเดียวมากตัวนี้นะครับไม่ได้มีเสียงอะไรที่ผิดปกติออกไปจากตัวเครื่องยนต์ของเขาเลยนะครับยางตันนะครับตัวนี้นะฮะแขนอีกฝั่งก็รอยร้าวรอยดามไม่มีนะครับอ่ะมาดูเกียร์กันหน่อยในส่วนของเกียร์เป็นเกียร์ปั๊มไฮดรอลิกแบบใหม่แล้วนะครับซึ่งบอกได้เลยว่าการใช้งานของเกียร์ปั๊มเนี่ยจะใช้งานได้ง่ายมากๆเพราะว่าเขาใช้งานเป็นเกียร์ออโต้นั่นเองนะครับเดี๋ยวให้ดูสภาพใกล้ๆนะครับนี่ อ่าเกียร์ปั๊มไฮดรอลิกรุ่นใหม่เป็นเกียร์ออโต้ขับใช้งานง่ายนะครับแล้วก็สภาพเกียร์ก็เนี่ยแห้งๆสวยๆจุดรั่วซึมไม่มีนะครับตัวนี้นะอ่าโอเคอ่ะเดี๋ยวขึ้นไปด้านบนกันต่อนะฮะเดี๋ยวจะพาลองขับ test นะฮะชุดปั๊มกับตัวเกียร์ของเขานะครับนี่นะครับสวยนะครับ งามนะฮะ อ่า control ถ้าเราใช้งานเป็นบุ้งกีอย่างนี้เนี่ยลูกค้าเขาจะเป็น control เดียวนะครับก็คือตัวนี้ขึ้นลงแล้วก็ซ้ายขวาคว่ำหงายนะครับแต่ตัวนี้คือ control สำหรับตัวสลับนะฮะอุปกรณ์ของเขานั่นเองนะครับก็คือจะเป็นลายยิงขึ้นมาเลยนะฮะแล้วก็ตัวนี้เนี่ยก็จะมีเอาไว้ขึ้นลงนะฮะเอาไว้สอดใส่สลักของตัวไอตัวบุ้งกีนั่นเองนะครับอ่าตัวนี้นะครับแต่ว่าถ้าใช้เป็น control บุ้งกีเนี่ยตัวนี้ตัวเดียวพอนะครับฮะมาลอง test กันนะครับ test ปั๊มนะฮะนี่กดตัว ลอยได้สบายๆชิวๆนะครับตัวนี้นะครับนี่นะฮะนุ่มๆนะฮะจังหวะยกแขนนะฮะนิ่มๆนะครับบอกเลยว่าพร้อมลุยพร้อมใช้รุ่นใหม่นี้ไม่ต้องห่วงนะฮะพร้อมลุยอยู่แล้วนะครับอ่าโอเคเดี๋ยวมาลองเกียร์กันบ้างในส่วนของเกียร์อย่างที่บอกเป็นเกียร์ออโต้นะการใช้งานก็คือง่ายๆเลยนะฮะเวลาเดินหน้าผลักหน้าแค่นี้แล้วก็เวลาถอยหลังก็ดึงลงหลังแค่นี้เลยนะครับแต่ว่าเกียร์ปั๊มรุ่นใหม่เนี่ยลักษณะการใช้งานของเขาเนี่ยคือถ้าเราใส่เกียร์ไปแล้วแล้วแล้วเรายังไม่ได้เหยียบคันเร่งของตัวรถเนี่ยรถเขาจะยังไม่ทำงานนะครับอ่าเราต้องเหยียบคันเร่งของตัวรถก่อนแบบนี้นะฮะเกียร์เขาถึงจะทำงานนะครับแล้วก็เวลาที่เราผ่อนคันเร่งเนี่ยเขาจะเป็นการชะลอความเร็วหรือว่าเบรกตัวเองในตัวด้วยนะครับนี่ซึ่งถือว่าดีมากๆเพราะว่าถ้าขับใช้งานกันทั้งวันเนี่ยเราจะขับได้สบายมากๆเลยนะครับนี่นะฮะนุ่มนะครับแล้วก็ speed ต้นเรื่องความแรงไม่ต้องห่วงเลยเกียร์ปั๊มอย่างนี้เนี่ยเหยียบปุ๊บพุ่งปั๊บนะครับนี่นะฮะนุ่มๆนิ่มๆนะครับแล้วก็พวกพวงมาลัยอะไรของเขาเนี่ยนะฮะบอกได้เลยว่านิ่มแล้วก็ตามไม้ตามมือดีมากๆนะครับรุ่นใหม่นะฮะตัวนี้พร้อมลุยพร้อมใช้นะครับอ่าโอเคอันนี้ก็เป็นการพาชมสภาพรอบคันสภาพเครื่องภายในแล้วก็เป็นการลองขับ test เบื้องต้นนะฮะของเจ้าตัว ดับเบิลยู เอ หนึ่งร้อยรุ่นหกคันนี้นะครับ
สำหรับลูกค้าท่านใดนะครับที่ดูแล้วสนใจนะฮะเจ้าตัวรถตัก KOMATSU WA หนึ่งร้อยรุ่นหกคันนี้นะครับก็สามารถโทรเข้ามานะฮะติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะฮะได้ที่เบอร์โทรที่ขึ้นตรงนี้ด้านบนขวามือได้เลยนะครับแล้วก็เดี๋ยวพอลูกค้าติดต่อเข้ามานะฮะอาจจะมีรูปของเขาละเอียดละเอียดรอบคันเลยพร้อมกับวิดีโอตอนขับ test ทดลองใช้งานของเขานะครับแบบละเอียดละเอียดเลยก็จะมีส่งให้กับลูกค้านะฮะได้ดูได้ชมกันทางไลน์อีกทีด้วยนะเพื่อใช้ในการประกอบการตัดสินใจนะครับคันนี้เนี่ยบอกได้เลยว่าแห้งสวยทั้งคันนะลูกค้าพวกปั๊มเครื่องเกียร์ของเขาเนี่ยก็ทำงานได้แน่นระบบครบแรงดีหมดเลยนะครับเอาไปก็พร้อมลุยพร้อมใช้งานได้เลยแล้วก็คันนี้เนี่ยบอกได้เลยว่าค่าตัวน่ารักมากๆไม่ถึงล้านนะลูกค้าอยู่แค่ เก้าแสนกว่าบาทเท่านั้นนะจ๊ะถ้าเกิดท่านที่สนใจอย่าลืมติดต่อเข้ามานะครับสำหรับวันนี้ฝากไว้เท่านี้ถ้าเกิดท่านไหนที่ชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ฝากกด subscribe ให้ผมด้วยนะครับเพื่อจะไม่พลาดสินค้าตัวใหม่ของเรานะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ